สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงห้องเรียน on air นะครับกับวิชาสังคมศึกษาและก็อาจารย์กนกจันทราคนเดิมนะครับผม
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์อยู่เนาะแต่เป็นเรื่องที่แบบชิลละชิลละนะของหนักก็ไปเยอะละมามาดูดีกว่าครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหน่วยเศรษฐกิจแล้วก็ระบบเศรษฐกิจนะครับที่มีในโลกทั้งหมดเนาะก่อนอื่นเลยก่อนจะพูดถึงระบบเศรษฐกิจที่มีในโลกเราต้องรู้จักหน่วยเศรษฐกิจก่อนเพราะว่ามันเป็น subset เล็กๆที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจเนาะหน่วยเศรษฐกิจในโลกนี้มีสามเวอร์ชันจำเลยนะหนึ่งคือหน่วยครัวเรือนอ้าวปากกาหนึ่งคือหน่วยครัวเรือนนะสองคือหน่วย รัฐบาลสามคือหน่วยธุรกิจถ้าข้อสอบใช้ชื่ออื่นเนี่ยห้ามตอบหน่วยบริโภคไม่มีหน่วยครัวเรือนคือให้ถึงบ้านเนี่ยบ้าน บ้านของเราครับบ้านเราสามารถเป็นผู้ผลิตได้ไหม
ไม่ได้
ได้
อ่าเราทำของขายได้ปะ
ได้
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 ได้ปลูกสับปะรดได้ไหม
ได้
ทำไมต้องสับปะรด <laughs> ปลูกสับปะรดขายก็ได้ใช่ไหมครับงั้นเราเป็นผู้ผลิตก็ได้เราเป็นผู้บริโภคได้ไหม
ได้หมด
ได้
ได้ซื้อสับปะรดกระป๋องมากินซื้อ
เลยทุกอย่าง อะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้แน่ใจ <laughs> โอเคโอเคต่อมาอ่ะงั้นสำหรับหน่วยครัวเรือนเนี่ยเป็นทั้งผู้ผลิตก็ได้เป็นทั้งผู้บริโภคก็ได้ใช่ไหมครับต่อมาหน่วยครัวเรือนหน่วยครัวเรือนเนี่ยนะให้นึกถึงอ่านผิดหน่วยธุรกิจนะต้องนึกถึง โรงงานบริษัทถ้าเกิดลักษณะช้อยข้อสอบเป็นโรงงานบริษัทหรือว่ามีการจ้างงานออกเงินเดือนให้ตอบหน่วยธุรกิจ
เปิดธุรกิจ
โอเคไหมให้ตอบหน่วยธุรกิจเช่นนายกรรับจ้างตัดเย็บแผ่นรองเท้าที่โรงงานอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นหน่วยธุรกิจแต่ถ้ามันทำได้ที่บ้านอย่างเช่นแบ่งห้องเช่าเป็นห้องๆเพื่อให้คนมาอยู่หรือไม่ว่าขายกล้วยทอดหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน่วยครัวเรือนนะครับคราวนี้หน่วยธุรกิจเป็นผู้ผลิตได้ไหม
ได้
ได้
ได้ก็ผลิตสินค้าออกมาขายผลิตสมมติผลิตสับปะรดกระป๋อง โอเคป่ะหน่วยธุรกิจเป็นผู้บริโภคได้ไหม
ได้
ได้
บริโภคอะไร
ซื้อสินค้ามาทำ
ก็ซื้อสับปะรดไง
อย่าแย่งกันนะครับอย่าแย่งกันใครจะตอบก่อนเลยครับ
มาผลิตสินค้า <laughs> ไม่เป็นไรครับ
อ่าซื้อสับปะรดเพื่อมาทำเป็น
สับปะรด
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 กระป๋อง
กระป๋องใช่ไหมแสดงว่าดูนะตึ๊ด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 มีลูกศรเนี้ย สมมตินี่คือเส้นของอะไรนั่นเอง
เส้นอะไรวะ เส้นอะไรอะครับ
สับปะรด
โอ้โห
เออ
เออ
พยายามนะเกรดสี่ศิลปะแล้วบอกเลยอ่ะก็คือสมมติว่าซื้อสับปะรดมาใช่ไหมมาที่เข้าโรงงานหน่วยธุรกิจใช่ไหมครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยธุรกิจกำลังบริโภคสับปะรดเราจะเรียกศัพท์สวยๆว่าบริโภคปัจจัย
การผลิต
การ ผลิตถูกไหมบริโภคปัจจัยการผลิตแสดงว่าแสดงว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยมันจะพุ่งออกจากหน่วยครัวเรือนมาหาหน่วยธุรกิจเสมอโอเคไหมครับอ่ะแสดงว่าแล้วหน่วยธุรกิจก็ต้อง ขายของออกไปขายออกไป ขายอะไรเดือกรูปขายอะไร
ขาย
สับปะรด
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 กระป๋อง
กระป๋อง
อ่า
กระป๋อง
<laughs> ก็คือขายเขาเรียกขายสินค้าและอะไรนั่นเอง
บริการ
อ่าแล้วบริการใช่ไหมกลับไปแสดงว่าเส้นปัจจัยจะออกจากครัวเรือนมาที่นี่ส่วนถ้าเส้นสินค้าออกจากนี่ไปที่นู่น
บริการ
คือเวลาเขาถามเขาถามว่าข้อใดบอกถึงการเคลื่อนที่ของสิ่งเหล่านี้ได้ถูกต้องจากไหนไปไหนต้องตอบได้แต่ละตัวคืออะไรต้องตอบได้บทบาทคืออะไรต้องตอบได้ส่วนหน่วยรัฐบาลทำอะไรครับ
รัฐบาล
ก็ต้องควบคุม
ควบคุมราคา
ควบคุมราคาแล้วมันก็สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจซึ่งไม่ค่อยออกข้อสอบ <laughs> จะจะถามจะถามตัวนี้กับตัวนี้เป็นหลักว่ามันมีบทบาทยังไงบ้างนะมีบทบาทยังไงบ้างเนาะอ่ะคราวนี้แน่นอนหน่วยหน่วยหน่วยธุรกิจหน่วยครัวเรือนพวกนี้คือหน่วยเศรษฐกิจ พวกนี้ก็มีผลใช่ไหมมีผลต่อระบบเศรษฐกิจหัวข้อต่อไปที่จะพูดถึงคือหัวข้อระบบเศรษฐกิจเนาะขอเป็นกระดานแล้วกันเนาะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาระบบเศรษฐกิจในโลกมีหลักๆอยู่สามระบบคือระบบ
ครัวเรือน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
และระบบเศรษฐกิจ
ระบบเศรษฐกิจในโลกมีอยู่สามระบบระบบแรก
ทุนนิยม
ทุนนิยมรอแล้วนะมันมีสองระบบ
วัตถุนิยม
ไม่ใช่นะ ทุนนิยมทุนนิยมจะตรงข้ามกับอะไรที่แบบผูกขาด
นึกกัน
สอเสือ หนึ่งสองสามยอมใช่ไหมอ่ะ
ยอม
เสรีนิย
ยอมแพ้
นึกไม่ออก
ม
สังคมนิยม
โอ้
สังคมนิยม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ดูก่อนส่วนเนี้ยเป็นเส้นที่บอกนะ
คือ
อ่ะฝั่งนี้เนี่ย แคร์เอกชนแคร์เอกชน เอกชนคือประชาชนทั่วไปครับอันนี้แคร์ใครดีแคร์รัฐ แคร์รัฐบาลแคร์ผู้นำใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดระบบเศรษฐกิจที่แคร์เอกชนก็คือแบบว่าให้ประชาชนมีเสรีภาพเต็มที่ทุกคนเป็นเจ้าของปัจจัยเราจะเรียก
ทุนนิยม ทุนนิยม
ทุนนิยม
ว่า
ทุนนิยม
ทุนนิยมระบบเศรษฐกิจนี้เขาเรียกว่าทุนนิยมโอเคเปล่าใช้เส้นจำนวนบอกนะส่วนฝั่งที่แคร์รัฐมากๆเช่นทุกอย่างมันต้องเท่าเทียมกันทำเพื่อรัฐเขาจะเรียกว่า
ประชาชน
สังคมนิย
สังคมนิย
สังคมนิยม
ม
มใช่ไหมเป็นเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม อ่าแบบผสมแบบผสม ถ้าแบบผสมจะอยู่ตรงกลางก็คือแคร์ทั้งใครแคร์ทั้งรัฐเอกชนแล้วก็แคร์ทั้ง
ทั้งเอกชนแล้วก็
รัฐ
ทั้งรัฐโอเคไหมคราวนี้มาดูตัวแรกก่อนทุนนิยมเนี่ยคือแคร์เอกชนประชาชนดังนั้นเนี่ยลักษณะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคือก็จะให้เสรีภาพใช่ไหมสินค้าก็จะมีความหลากหลายเพราะก็จะแข่งกันมีคือประชาชนสามารถกำหนดราคาเองได้กลไกราคาจะมีบทบาทมากๆเจอคำว่ากลไกราคาในข้อสอบตอบเลยทุนนิยมโอเคเปล่าอ่ากลไกราคาจะมีบทบาทมากๆในการกำหนดราคาสินค้าแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำได้ราคาดีก็มีกำไรใช่ไหมนั่นแปลว่าสินค้าจะหลากหลายใช่ไหมสินค้าจะหลากหลาย
ราคาจะแพง
สินค้าดีไหมครับ
ดี
เขาจะแข่งกันได้ดีใช่ไหมก็จะมีกำไรใช่ไหมแต่ข้อเสียคืออะไร
ครับ ข้อเสียคือจะราคาสูง
อ่าถ้าสูงแล้วก็ถ้าเกิดกลุ่มกลุ่มอาชีพกลุ่มนั้นแบบว่าแบบผูกขาดตลาดได้ก็เป็นไงก็จะยิ่งรวยไปเรื่อยๆใช่ไหมก็จะเกิดปัญหารวยกระจุกจนกระจายก็คือเกิดช่องว่างครับก็คือเกิดความเหลื่อมล้ำ
ใช่
ข้อเสียคือจะเกิดความเหลื่อมล้ำใช่ไหมเหลื่อมล้ำหรือว่าเกิดการแข่งขันสูงมากเพราะคนที่ได้ก็ได้ไปเลยก็คือ รวยไปเลยส่วนคนที่จนก็
จน
จนไปเลยอย่างเงี้ยครับเกิดช่องว่างระหว่างกระจายรายได้แต่ถ้าเป็นสังคมนิยมเนี่ยนะเขาจะผูกขาด ทุกอย่างรัฐกำหนดครับรัฐบอกเลยว่าต้องขายเท่านี้ผลิตเท่านี้กำไรก็เอาไปเท่านั้นด้วยนะคือแม้กระทั่งกำไรบอกเอาไปแค่สองบาทสองบาทสองบาทเท่ากันนั่นแปลว่าทุกอย่างผูกขาดเน้นความเท่าเทียมมากนี่เท่าเทียมสุดๆเลยก็คือเท่ากันจริงๆนั้นแสดงว่านั่นแสดงว่าข้อดีคืออะไร นี่ไงข้อดีเท่าเทียม
คือจะมีความเท่าเทียม
ข้อเสีย
ข้อเสียคือสินค้าจะมีแค่
สินค้าดีหรือไม่ดี
มีให้เลือกน้อย
นี่เลือกน้อยอะไร
คุณภาพอาจจะต่ำ
ใช่นึกภาพนะสวนมีสามเจ้าเขาบอกว่าเอากำไรไปเท่านี้หนูจะทำให้ดีทำไมในเมื่อได้เงินเท่าเดิม
ได้อยู่นะ
ดังนั้นสินค้าก็จะแย่ใช่ไหมสินค้าจะแบบใช้ไม่ค่อยดีใช้แล้วก็พังง่ายแป๊บๆก็ระเบิดเลยถูกไหมไม่รู้จะทำดีทำไมทำไปก็ไม่มีแรงจูงใจใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นเนาะส่วนแบบผสมครับ
ไข่ปลอมครับ
คือการที่รัฐเนี่ยเข้าไปร่วมลงทุนด้วยในบางกิจการที่จำเป็นต่อคนส่วนใหญ่ถ้าปล่อยให้เอกชนทำหมดเนี่ยราคาอาจจะสูงมากก็เลยต้องมาร่วมในบางอย่างเขาจะเรียกลักษณะที่รัฐกับเอกชนมาทำด้วยกันว่ารัฐ
รัฐวิสาหกิจ
ถูกต้องรัฐวิสาหกิจโห สงสัยต้องมีต้องมีกลุ่มต้องมีปุ่มกดนะ
เป๊ะอ่ะ
ปุ่มตอบนะรัฐวิสาหกิจก็คือก็คือที่รัฐเอกชนมาร่วมกันลงทุนใช่ไหมเฉพาะบางอย่างนะเช่นไฟฟ้าประปาคมนาคมใช่ไหมเพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการเหลื่อมล้ำนั่นเองประมาณนี้นะครับอ่ะเรากลับมาเรื่องต่อไปเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักปรัชญาของรัชกาลที่เก้าใช่ไหมอ่าในหลวงของเรานั่นเองอ่ะหลักๆเขาจะถามอะไรบ้างเขาจะถามว่ามีกี่ห่วง มีกี่
สาม
สามห่วงสองเงื่อนไข
เงื่อนไขอ่ะยังไม่ ยังไม่ถามเลยเพิ่งอ่ะมีกี่ห่วงมีอะไรพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมมาดูทีละตัวครับพอประมาณแปลว่าไม่
ไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่ติดนะครับไม่ติดเขียนใหม่นะครับ <laughs> ไม่อ้าวไม่อะไรล่ะ
ไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่ฟุ่มเฟือยก็คือไม่นั่นเอง <coughs> ไม่โลภใช่ไหมอ่าก็คือไม่โลภไม่โลภ เอาที่พอดี มีเหตุผลคืออะไร
ใช้จ่ายอย่าง
อ่าใช้จ่ายมันต้องคิดใช่ไหมต้องคิดว่าจำเป็นหรือว่ามันเป็นสิ่งต้องการใช่ไหมก็คือมีการใช้สติมา ไต่ตรองตลอดเวลาสติควบคู่กับปัญญาใช่ไหมมาแบบมาแบบพิจารณาตลอดว่าเราจะทำอะไรออกไปเนี่ยต้องมีสติรู้ตัวแล้วก็มีปัญญาคิดไปด้วยภูมิคุ้มกันแปลว่าอะไรร่างกายมีภูมิคุ้มกัน
มีการออม มีการเก็บออม
เงินสำรอง
มีสำรองมีการออมแปลว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน
จะนำเงินมาใช้ได้
อ่าคนที่เป็นใบ้ไปแล้วนะครับ
<laughs> แย่งตอบไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กดปุ่มนะกดปุ่มอ่ะอ่ะคราวนี้เนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันแปลว่าอ่ะจดกันจดว่าภูมิคุ้มกันแปลว่าทนรับทุกสถานการณ์ได้ มาต้องมีอีกสองอย่างคือความรู้กับคุณธรรมความรู้คือต้องมีความรู้อะต้องใช้ปัญญาคือต้องใช้เนี่ยปัญญาไหมเอามาอธิบายได้นะไม่ใช่แบบว่าอยากทำอะไรก็ทำ ส่วนคุณธรรมก็คือว่ามั่งไม่เบียดเบียนชาวบ้านเขาว่าพอเพียงคือ ไม่ช่วยเพื่อนเลยใช่ไหม
อยู่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เราต้อง
ต้องพึ่งตนเอง
พึ่งตัวเองด้วยแล้วต้องแชร์ด้วยใช่ไหมต้องแชร์แคร์แฟร์
แชร์ด้วย
อ่า
นี่ ถ้าเราใช้สำหรับเกษตรกรเราเรียกว่าทฤษฎีใหม่ซึ่งมีกี่ขั้น ยากมากนะครับตึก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 กี่ครับสาม
สามขั้น
สามขั้น
ขั้นนะถ้าเป็นงูฉกตายแล้วนะครับ <laughs> สามขั้นขั้นแรกคือแบ่งที่ดินก่อนใช่ไหมเราก็จะจำว่ามันต้องแบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็
สิบ
สิบ
สิบมันก็ต้องตอบสิบแล้วสินะอ่าอย่างเงี้ยถ้าจำแค่นี้ยังผิดนะเพราะมันมีอีกหลายขั้นขั้นที่สองคือร่วมมือชุมชน ใช่ไหมขั้นที่สามคือรูปมุกรัฐเอา step แรกก่อน step แรกคือแบ่งที่ดินครับแบ่งที่ดินก็คือแบ่งเนี้ยเป็น
ก็ เมื่อกี้
สามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบไร่สามสิบแรกทำอะไรดูรูปตอบ
สามสิบ สิบ สามสิบไร่ทำนา
นาข้าว
ทำนาข้าว โอเคสามสิบที่สองครับทำอะไรครับ
ทำสวน
อ่าทำสวนเพื่อนกับสวนคืออะไรอันนึงคืออะไร
พืชไร่
ที่ใช้น้ำน้อยมากเขาเรียกว่าทำอะไร
ไร่นาไร่ไร่
ทำไร่ ไร่คือใช้น้ำน้อยถ้าใช้น้ำมากคือนา
นา
นา
น้ำปานกลางคือ
สวน
สวนรู้เปล่าอ่าต่อนะส่วน
ไม่รู้อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไร
เลี้ยงป่า
เลี้ยง
ก่อนจะเลี้ยงปลาต้องทำอะไรก่อน
ทำบ่อน้ำ
บ่อน้
บ่อน้ำ
อ่าขุดบ่อน้ำใช่ไหมขุดบ่อน้ำเลี้ยงปลาถึงต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาอะไรก็ได้
เลี้ยงปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วบนบนบ่อปลาดุกจะมีการทำอะไรกุ๊กกุ๊ก
กุ้ง เลี้ยงสัตว์
ไก่
<laughs> ขอบคุณมากเลี้ยงไก่ก็ได้ใช่ไหมเออให้ปลาดุก
ได้ กิน
กิน
นั่นแหละมูลไก่
<laughs> อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอ่ะส่วน
มูลไก่
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำอะไรเป็นบ้านเราที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยแล้วก็เลี้ยงสัตว์ผักสวนครัว
อ่าได้ทีนี้คำถามคือทำไมต้องต้องแบบเนี้ยคือถ้าเกิดวันหนึ่งข้าวล้นตลาดขายอะไร
ขายไอ้พวกผลไม้
อย่าบอกขายไร่นะขายพืชสวนพืชไร่ใช่ไหม
ขายหมด
คือสวนพืชไร่
นี่ก็ล้นนี่ก็ล้นขายอะไร
ขายปลา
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 อ่ะล้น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 
ขายบ้าน
โนใช่ไหมก็อยู่ไปสิแล้วเราก็มีกินอ่ะมีกินมีใช้อยู่รอดปลอดภัยมีภูมิคุ้มกันจริงๆแล้วพอเพียงอ่ะคำ
ขายบ้าน
keyword คือคำว่าจดนะพึ่งตัวเองก็คือทำไมก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดพึ่งพาตัวเองหรือยืนบนลำแข้งได้นั่นเองนะครับ keyword คือคำนี้นะถ้าเจอข้อสอบต่อมา step แรกทำไปแล้วใช่ไหม step ที่สองครับร่วมมือกับชุมชน ทำอะไรตั้งเป็นสหกรณ์มารวมกลุ่มกันเพื่อมาทำสานกระบุงอะไรถ้าแบบต้นตำรับอดีตใช่ไหมทำอะไรก็ได้ที่ชุมชนนั้นมีเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งอันนี้ตัวเอง อันนี้เริ่มสู่ระดับชุมชนแล้วก็เริ่มมาระดับประเทศด้วยการให้รัฐมาร่วมกันพัฒนาทุนหรือว่ากระจายตลาดให้เป็นต้นนะครับสาม step เนาะอันที่สองครับถ้าเกิดเป็นพอเพียงที่ใช้กับคนทั่วไปก็คือใช้ชีวิตสันโดษสันโดษแปลว่าอะไร อยู่คนเดียวนั่นคือความหมายทั่วๆไปนะสันโดษในทางศาสนาพุทธแปลว่า
พึ่งตนเองเหมือนเดิม
พอเพียง
พอใจในสิ่งที่ตน
สิ่งที่มี
มี
มีก็คือ happy กับสิ่งที่เราเจอพอนึกออกใช่ไหมครับก็คือทำตัวไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปหรือทางสายกลางนั่นเองอ่าลบ
หย่อนเกินไป
จดทันไหมทันอ่ะต่อไปครับชึบเรื่องสุดท้ายแล้วของเราวันนี้เรื่องนี้ออกหนึ่งข้อทุกปีโอ้โห
ครับ สี่ข้อห้า
วันนี้ออกสี่ข้อจริงๆนะออกสี่ข้อเลยนะมาสหกรณ์ครับสหกรณ์คือการรวมกลุ่มกันหวังกำไรไหม
หวัง
หวัง
หวังนิดนึงอย่าหวังเยอะใช่ไหมแล้ว แล้วก็เป็นการเป็นสหกรณ์ได้ต้องรวมกันกี่คน
เราโลภครับ ก็ตั้งแต่สองขึ้นไป
กอไก่สิบขอไข่สิบขอไข่สิบ
ำสิบ
สิบ
สิบนะโอเคไม่ยากนะครับอ่ะสหกรณ์นะทีนี้สหกรณ์เนี่ยมันคือการรวมกลุ่มกันที่อ่ะมันจะไม่ค่อยหวังกำไรสักเท่าไหร่แล้วก็หลักการมันคือเปิดกว้างสมัครใจ ให้ความร่วมมือมีส่วนร่วมทุกคนเป็นเจ้าของอันนี้คือหลักการกว้างๆแล้วก็ที่ออกข้อสอบบ่อยคือสหกรณ์เนี่ยจะใช้หลักประชาธิปไตยคำว่าหลักประชาธิปไตยแปลว่าไม่ว่าจะถือหุ้นเท่าไหร่ในสหกรณ์ก็มีสิทธิ์ในการออกเสียงได้หนึ่งคนหนึ่ง
หนึ่งเสียง
หนึ่งเสียงถูกไหมในการเลือกกรรมการสหกรณ์และเรามีส่วนเป็นเจ้าของสหกรณ์นั้นนั่นคือออกแบบแรกออกแบบที่สองคือสหกรณ์มีกี่ชนิดแต่ละชนิดนี่มันทำอะไรยังไงบ้างเขาจะให้เคสมาเลยว่าถ้าต้องการทำอย่างนี้เราจะไปพุ่งที่สหกรณ์อะไรหรือยืนยิ้มหน้าสหกรณ์เฉยๆใช่ไหมอ่าลองดูนะมีอะไรบ้างนะเริ่มเราสามารถแบ่งสหกรณ์เป็นสองซีรีส์ครับนี่มีซีรีส์แล้วเซตแรกเซตเอาผิดนะครับ
อ้าว
อ่ะซีรีส์เซตแรกครับตรึงเซตนี้ก่อนเซตนี้เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ
เกษตร
เกษตรเกี่ยวกับเกษตรเลย ส่วนเซตนี้เป็นอาชีพที่นอกภาคอาชีพเกษตรกรรม ไม่เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมแบ่งเป็นสองเซตใหญ่ก่อนเนาะ เริ่มเกี่ยวกับเกษตรมีอะไรบ้างก็จะมีหนึ่งสหกรณ์การเกษตรสมมติช่วยอาชีพอะไร
ปลูก
เกษตรกร
ปลูกข้าวและพืช
ข้าว
ช่วยช่วยช่วยอาชีพอะไรอาชีพ
ไร่
เกษตรกร
ชาวสวนชาวนา
เกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีไม่มีงบประมาณอยากจะต้องการเงินมาช่วยในการ
อ่า
กู้
ที่แบบว่าจะปลูกอะไรยังไงดีให้ happy ใช่ไหมก็สามารถไปที่สหกรณ์การเกษตรได้นี่บอกเลยนี่คือสหกรณ์แห่งแรกเมืองไทยก็เป็นแบบนี้นะสหกรณ์แห่งแรกของเมืองไทยชื่อว่าสหกรณ์
วัดจันทร์
วัดจันทร์ไม่จำกัด
สินใช้
สินใช้เหมือนเล่นเกมต่อคำเลยใช่ไหม
โอ้โห
นึกไม่ออก
อยู่ที่จังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไร
จันทร์ปะค่ะเอ้ย
ผิดผิดพอพานพอพานพอพาน
กรุงเทพ เพชร
พิษณุโลก
พิษณุโลกโหเหมือนเล่นเกมถูกต้องเลยนะ ใช่สหกรณ์อย่างแรกคือที่นี่นะแต่ถ้าถามว่าสหกรณ์ของโลก เกิดที่อังกฤษจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมแรงงานตกงานเลยมารวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์ของพวกอาชีพที่เป็นอาชีพแรงงานมารวมตัวกันเออฉะนั้น
อเมริกา
คนคนที่คิดสหกรณ์แรกของโลกชื่อว่านายโรเบิร์ตโอเว่นคนนี้ก็จะเป็นบิดาสหกรณ์โลกทำใหม่และบิดาแห่งสหกรณ์ไทยแล้วครับ ที่มาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำสหกรณ์เมืองไทยเลยชื่อว่า
ไมเคิลโอเว่น
คนไทย <laughs> ขอกรมหมื่น เงียบนะครับเงียบนะครับจิ้งหรีดขอขอขอซาวจิ้งหรีดด้วยนะครับกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์อันนี้จะเป็นบิดาแห่งสหกรณ์ไทยสหกรณ์ไทยเริ่มเข้ามาสมัยรัชกาลที่
ต้องการสัญญาณตอบรับด่วนครับ
ห้า
สี่
ห้า
ผิด
สี่
ผิด
สาม
ผิด มีความสามารถในการหลบข้อถูกสูงมากในการที่หก
หก
โอเค
ลาก่อยเลย
ไม่รอด
อ่ะมาเริ่มมาเริ่มเริ่มเริ่มสหกรณ์ตัวดีกว่ามาเริ่มตะกี้ไปแล้วนะสหกรณ์เกษตรนะสหกรณ์นิคมช่วยใคร ที่
ก็
นิคมแปลว่าที่ดิน
อุตสาห
เราจะจำว่านิคมอุตสาหกรรมซึ่งยังไม่ถูกก็คือช่วยเกษตรกรเหมือนกันแต่เป็นเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินถ้าเกิดหนูเป็นชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีที่ดินแต่อยากทำ ไม่มีที่ดินมาที่นี่แต่ถ้ามีแล้วไปไหนไปอันแรก
เกษตร
อ่าต่างแค่นี้ดังนั้นสหกรณ์นิคมจึงมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าสหกรณ์เช่าที่ดินนึกออกไหมต่อมาตัวที่สามครับสหกรณ์ประมงก็ช่วยเหลืออาชีพเลยครับ
ชาวประมง
ประมง
ประมงยากมากเนาะโอเคสหกรณ์นอกภาคเกษตรบ้าง สหกรณ์นอกภาคเกษตรมีสามตัวครับคือสหกรณ์บริการสหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็สหกรณ์ร้านค้า <coughs> เริ่มนะขอเริ่มจากสหกรณ์ร้านค้าก่อน สหกรณ์ร้านค้าเนี่ยโรงเรียนมีไหม
มี
มี
มีก็จะมีให้เราแบบเป็นสมาชิกแล้วก็จะมีการตอบแทนเป็นรูปของเงิน
ปันผล
ปันผลใช่ไหมก็จะได้เงินปันผลมาสหกรณ์ร้านค้าก็มีหน้าที่ในการขายของนะครับเป็นสหกรณ์เดียว ในหกอันนี้ที่ไม่รับฝากเงินจากสมาชิกรับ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 นี่ไม่รับขายอย่างเดียว จำนะเป็นสหกรณ์เดียวที่ขายของอย่างเดียวขายของราคาถูกด้วยเพราะเขาต้องการกระจัดปัญหาพ่อค้าคนกลางที่แบบซื้อมาแล้วโก่งราคาให้สูงขึ้นอันแสดงสหกรณ์ร้านค้าเป้าหมายคือเพื่อช่วยเหลือเรื่องของการโก่งราคาขจัดพ่อค้าคนกลางเนาะนี่คือสหกรณ์ร้านค้านะครับต่อมาสหกรณ์ออมทรัพย์ชื่อของออมทรัพย์ แปลว่าอะไรอะ
ฝากเงิน
ฝากเงิน
ฝากเงินอันนี้ก็ฝากนี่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 ก็ฝาก อันนี้ฝากจริงจังคือรับฝากเงินอย่างเดียวฝากแล้วก็ปล่อยกู้ใช่ไหมเป้าหมายก็คือ
เหมือนธนาคาร เหมือนธนาคาร
ถามสหกรณ์ออมทรัพย์นี่เขามีการ fix สมาชิกไหมว่าใครก็ได้หรือว่าต้องเป็นคนที่นั่นที่เดียว
อืมไม่จำกัด
แล้วแต่เจ้าบางเจ้าก็ไม่จำกัดใช่ไหมบางเจ้าบอกเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสหกรณ์ออมทรัพย์แม่บ้านทหารบกนึกออกไหม
สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการปกครอง
อ่าอย่างเงี้ยแต่บางที่ก็เปิดกว้างได้พอได้ออกใช่ไหมนะสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะเป็นสหกรณ์ที่เน้นการฝากเงินทำหน้าที่เหมือนธนาคาร พาณิชย์
พาณิชย์
สุดท้ายสหกรณ์บริการ สหกรณ์บริการไม่ได้แปลว่ารวมอาชีพบริการนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยเหลือพวกอาชีพบริการนะหมายถึงว่าสหกรณ์บริการคือบริการคนที่เดือดร้อนเรื่องเดียวกันเช่น
กำลังคิดแบบนั้นอยู่เลยอ่ะ
เช่นแท็กซี่แท็กซี่เดือดร้อนเรื่องเดียวกันคืออะไร อาจจะแบบไม่มีเงินจ่ายค่ารถใช่ไหมหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องมีเงินมาจ่ายตรงนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งเป็นสหกรณ์บริการสหกรณ์บริการแท็กซี่ลองสังเกตไหมตรงประตูแท็กซี่มันจะมีเขียนว่าสหกรณ์บริการแท็กซี่อย่างเงี้ยอืมสำหรับเรื่องของเราที่จะออกข้อสอบในวันนี้ฮะมันจะเป็นลักษณะอยู่ประมาณสี่ข้อพอพอได้นะพอได้นะ
ได้ได้
อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเศรษฐศาสตร์ใน part นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งต่อไปนะครับ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ได้ทั้งสี่ข้อนะต้องไปลองทำ
ะ
สวัสดี
โจทย์เก่าแล้วจะเห็นเลยว่า